ครับผมเชื่อว่านะครับช่วงนี้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็ติดเรื่องที่จะต้องอยู่บ้านกันนะครับก็อาจจะเบื่อเบื่อเซ็งๆนะครับหลายคนก็อาจจะดูคลิปทำอาหารนะครับฝึกทำอาหารบางคนก็เล่นเกมพอพูดถึงเล่นเกมนะครับวันนี้ผมมี เรื่องราวนะครับที่จะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับคอเกมทั้งหลายแหล่โดยเฉพาะคนที่ชอบเรื่องการบินนะครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีการเล่น Flight Simulator อยู่นะครับที่บ้านลองวันนี้สาย simulator นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าวันนี้ผมจะพาไปดูอะไรนะครับ สวัสดีนะครับพบกับผมนะครับดนจากช่องกัปตัน DIY นะครับตอนนี้ผมอยู่ใน simulator ของเครื่อง Airbus320 นะครับเรียกว่านี่นะครับเขามีเป็น simulator นะครับตอนนี้เป็นเครื่อง Airbus320 แล้วก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับเดี๋ยวเรา วันนี้จะมาทดลองใช้ดูนะครับแล้วก็ตอนนี้เครื่องเซตอยู่ในลักษณะที่ว่ายังไม่มีการติดเครื่องยนต์นะครับก็ไม่มีไฟเข้ามาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลองทำขั้นตอนดูนะครับ simulate ว่าเหมือน มาถึงเครื่องแล้วเราทำยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ตัว overhead panel นะครับเราจะใช้เป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับตัวของจริงเนี่ยเดี๋ยวใกล้จะมาแล้วนะครับปกติเนี่ยเวลาเครื่องสายการบินนะครับเวลาที่จอดอยู่ที่ bay เนี่ยนะครับมันจะมีเป็นตัวนี้นะครับเราเรียกว่าเป็น external power นะครับจะมีไฟเข้ามาเลี้ยงในเครื่องยนต์ก่อนในเครื่องบินก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ operate พวกระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ อันนี้เหมือนมันจะเป็นการ test ตัวเองก่อนนะครับมันจะมีเสียงปิ้งปังปิ้งปังขึ้นมา หน้าจอก็จะเริ่ม ที่จะมีไฟเข้ามาแล้วนะครับ นี่เราก็กดรับไฟเข้ามาแล้วนะครับอุ้ย โอเคนะครับตัวนี้เป็น touch screen นะครับก็จะเหมือนของจริงเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็น overhead panel นะครับแต่ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอนะครับที่เราใช้ทำงานปกติอันนี้ก็จะเป็น pedestal นะครับก็พอเข้ามาที่เครื่องนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะมีการเขาเรียกว่า prelim นะครับก็ตรวจเช็คเครื่องยนต์เครื่องบินก่อนนะครับตัวนี้เป็น overhead panel ซึ่งจริงๆจะอยู่ด้านบนหัวของเรานะครับเราก็เริ่มไล่ขึ้นมาตรวจเช็คนะครับพวกนี้เช็คว่ามันอยู่ใน condition ที่ เราจะใช้งานตรงนี้นะครับอยู่ที่เป็น procedure ของแต่ละสายการบินนะครับอาจจะเป็น captain กับ ตัวนี้ก็คือ purser นะครับเราจะไว้ที่ข้างบนหรือไว้ข้างล่างก็ได้อันนี้จะเป็นตัวกรณีที่ evac command นะครับกรณีที่เราจะต้อง อพยพออกจากเครื่องนะครับพอเข้ามาปุ๊บเราจะเข้ามา เซตไปที่ nav นะครับ เซตเข้าไปนะครับ 1 2 3 มันจะเรียงแบบนี้นะครับ มันจะไม่ได้เรียงไล่ๆกันมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการให้มัน align เกี่ยวกับตัว IR นะครับ ทีนี้พอ ตรงนี้จะเป็น panel ไฟนะครับ เราก็จะมาเซตตัวนี้เรามีไฟอยู่ที่ เครื่องบินแล้วนะครับ เราจะ set beacon ไว้ที่ on นะครับ ตัวนี้โอเค นี่ก็เซตไว้ไม่มีอะไร โอเค อันนี้จะเป็น seat belt นะครับ สมมติว่าเราเติมน้ำมันเสร็จแล้ว on ไว้ก็เอาไว้ที่ auto ก็ไล่ขึ้นมานะครับ dome light ไล่ขึ้นมา ตรงนี้เป็น air condition ไม่มีอะไรนะครับ ไล่ขึ้นมา อันนี้ fuel pump นะครับ เรายังไม่ใช้งานนะครับพอเข้ามาที่เครื่องนะครับ คนที่เป็นคนบินนะครับ หรือเรียกว่า PF เนี่ยจะทำการ test ตัว engine กับ 1 กับ 2 นะครับ ส่วนคนที่เป็น PM จะ test APU นะครับเรามา test ก่อน กดค้างไว้นะครับ จะขึ้น squib กับ discharge แบบนี้ แล้วก็ที่หน้าจอ ECAM เนี่ยนะครับ จะขึ้น Engine 1 Fire Test แล้วก็ตัวนี้ก็จะต้องมีขึ้นด้วยนะครับ แล้วเราก็ปล่อย แล้วเราก็จะทำเหมือนกันกับ Engine 2 นะครับ ก็กด test เหมือนกัน เราก็จะทำแบบเดียวกันนะครับกับ Engine 2 เช่นเดียวกันเลยนะครับทีนี้ ก็จะมาถึงหน้าจอตรงนี้นะครับอาจจะล้นๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ไล่เช็คขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นพวกจริงๆ จะมีพวกเป็น Weather Radar เป็นอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ไล่เช็คมาเปิด on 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 มา ตัวนี้ เราจะยังไม่เซตเดี๋ยวค่อยมาเซตตอนหลังก็ได้นะครับ เราก็ไล่เซตขึ้นมาปึ๊บขึ้นมาตรวจเช็ค หลักๆแล้วก็คนเป็น PM ก็จะมาเช็ค Engine นะครับ เช็ค Hydraulic เช็ค Elect นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็มาเช็ค Panel ด้านบนนะครับ เช็ค Panel ด้านบนตรงนี้ก็กด FDR นะครับ Constraint ตัวนี้มาที่ Arc 10 นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เราจะเลือกมาที่ VOR นะครับ ขึ้นอยู่กับสนามบินที่เรา จะทำการบินนะครับ ถ้าเขามี VOR ก็เซตไว้ที่ VOR ถ้าไม่มี VOR มีแต่ ADF ก็เซตที่ ADF Speed ตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องกด manage ไปนะครับ ความสูงปกติก็จะอยู่เซตไว้ที่ initial climb ของแต่ละสนามบินนะครับ สมมุติว่าเราอยู่ที่สุวรรณภูมิ เราจะเซตไว้ที่ 6,000 นะครับ แล้วก็ QNH เราก็จะฟังจาก ATIS เราก็เซตตามนะครับ สมมุติเป็น 1013 แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ จะลงไปตรวจเครื่อง เมื่อตรวจเครื่องเสร็จนะครับ เราก็จะขึ้นมาเซตนะครับ สมมุติว่าเราอยู่สุวรรณภูมินะครับ VTBS แล้วเราจะไปสมมุติว่าไปเชียงใหม่นะครับ VTCC ก็เซตเข้าไปที่ init นะครับ init เรากด 1 ครั้งมันจะมาหน้านี้ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นสุวรรณภูมิเชียงใหม่ Co-route นี่จะเป็นสำหรับที่เวลา ของเราเซฟเก็บไว้ในระบบแล้วนะครับ เราสามารถเอามาใส่ได้เลยนะครับ Alternate นะครับ ตัวนี้นะครับเราใส่เป็น VTCT สมมติว่าเป็นเชียงราย Flight Number ก็ สมมุติว่า เราก็ simulate ขึ้นมานะครับ DIY 001 นะครับ Cost Index ตรงนี้ก็ตาม policy ของแต่ละ airline เลยนะครับ Flight Level ที่เราจะทำการบินไป สมมุติว่าเป็น 34,000 แล้วกันนะครับ เราก็ใส่ไป 34,000 Ground temp เนี่ยเราใส่เพื่อให้มันมีความ accurate นะครับในการที่ตอนที่เครื่องมันคำนวณ speed นะครับ มันจะใกล้เคียง ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยมันจะอาจจะไม่ได้ใกล้เคียงนะครับ Init page init แล้วนะครับ เรากลับมาเซตที่ flight plan นะครับ departure runway นะครับ สมมุติว่าสุวรรณภูมิปกติจะวิ่งขึ้น 19 ซ้ายนะครับ แล้วเราก็ต้องรู้ว่า SID เนี่ยเป็นอะไรนะครับ ไปเชียงใหม่ก็จะเป็น Tango 3 นะครับ Juliet Departure นะครับ ก็เซตเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ Tango
ขอคัดแป๊บนึงครับ เราอยู่
หลังจากนั้นนะครับเราก็กด route นะครับ เราก็ Yankee 6 นะครับแล้วก็ไป to ไปที่ไหนนะครับ ก็มานี่ที่เชียงใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้จริงๆ เวลาเซตเนี่ยปกติเราจะต้องเอาตัว Flight Plan นะครับ เอามาดูด้วยนะครับ แต่เนี้ยผมจำได้นะครับ แต่จริงๆอ่ะคือถึงจะจำได้เราก็ต้องใช้ Flight Plan นะครับ เพราะว่าบางทีมันมีการเปลี่ยนนะครับ เราจะไม่ใช้ความจำนะครับ แต่นี้เราไม่มี Flight Plan เราก็ใช้เอาเท่าที่จำได้นะครับ ก็เป็น ILS Runway 36 นะครับ แล้วก็ Star ของเขาก็คือ Mani 1 Alpha Arrival นะครับ ก็เซตเข้าไป ตอนนี้เราก็เช็คอีกทีหนึ่งว่า Tango นะครับ วิธีการเช็คเราก็จะมาเปิดไปหน้า Plan Mode แบบนี้นะครับ แล้วก็เช็คกับที่หน้าจอเราก็กดคีย์ไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่าตรงตาม Flight Plan ไหมนะครับมี constraint ต่างๆ ตามนี้ โอเค เมื่อตรงแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาที่หน้า Sec Flight Plan นะครับ Secondary Flight Plan ก็คือ Copy ไว้นะครับ เป็นจะ Copy ของอันที่เป็น Primary แล้วเราก็จะ copy มาทำเป็น Secondary ก็คืออาจจะเปลี่ยนรันเวย์ขึ้นมากระทันหันเราก็ขึ้นที่ 19 ขวา 19 ขวาก็จะเป็น Tango เหมือนกัน แต่จะเป็น Tango 3 Golf นะครับ อันนี้เราก็ต้องไปเปิดดูนะครับ ซึ่งถ้าจำไม่ได้เราต้องเปิดดูนะครับแล้วก็หน้า Lat Nav เราก็เซตไว้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาหน้า init อีกทีแต่เป็นหน้า B นะครับ อันนี้ zero fuel weight ซึ่ง zero fuel weight ตัวนี้นะครับ ถ้าของจริงเนี่ยเขาจะมีตารางผู้โดยสารนะครับ กับน้ำหนักอะไรเงี้ยเราก็นำมาคำนวณนะครับ แล้วเราก็จะได้ตัวเลขนี้มานะครับ อย่างอันเนี้ยสมมติว่าเราคำนวณแล้ว 57069 57.1 นะครับ แล้วก็ slash zero fuel weight CG ตัวนี้นะครับ ก็เป็น 24.2 24.2 เราก็ใส่เข้าไป น้ำมัน 10 น้ำมันเราเป็น 10 ตันนะครับ Zero Fuel CG ก็จะเป็น 25.5 นะครับ Take off weight ก็จะเป็น 66.9 Landing weight จะเป็น 63.9 ตรงนี้เราก็ต้องมาเช็คว่า Take off weight จะเกิน maximum take off weight ของเครื่องไหมนะครับ Landing weight จะเกิน maximum landing weight ของเครื่องไหมซึ่งอันเนี้ย 63.9 ไม่เกินแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็ final fuel ก็จะเป็นตาม policy ของแต่ละที่ส่วนใหญ่ก็อาจจะ 30 นาทีหรือ 1.3 แล้วแต่นะครับ นี่มาหน้า perf page นะครับ หน้านี้เราจะต้องใส่ ซึ่งพอได้น้ำหนักได้อะไรมาแล้วเนี่ย เราจะมาเปิดตารางอีกทีนึงนะครับ หาความเร็วตรงนี้ V1 VR V2 ตรงนี้ผมก็ไม่มีตารางผมก็ simulate เอาแล้วกันนะครับ 150 150 แล้วก็ 155 แล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าเป็น wet runway เนี่ยมันจะไม่ V1 กับ VR อาจจะใกล้เคียงกัน เอ้ยเป็น dry runway เนี่ยจะใกล้เคียงกันพอเป็น wet runway เนี่ยมันอาจจะต่างกันนะครับ อันนี้ก็สมมุติว่า 1 up แล้วกันนะครับ ซึ่งของจริงเราต้องเปิดชาร์ตนะครับ 55 โอเค ตรงนี้จะเป็น noise abatement ก็คือจะเป็น procedure ที่ ป้องกันเรื่องเสียงนะครับ ป้องกันเรื่องเสียง โอเคประมาณนี้ ไม่ยอม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ สมมุติ หน้านี้นะครับก็จะเป็นบอกว่า cruise ที่เราต้องการบินนะครับ optimum เท่านี้แล้วก็ max เท่านี้ ซึ่งเราจะชอบบินที่ optimum มากที่สุด เพราะนั้นตรงนี้เราบิน cruise ที่ 340 optimum 344 เนี่ยก็จะใกล้เคียงกับ optimum มันก็จะทำให้ประหยัดที่สุดแล้วก็ได้ performance ดีที่สุดนะครับ อันนี้เราก็จะเซตเป็น VTBS 19 left เป็นที่เราวิ่งขึ้นไปนะครับ เพื่อให้มันได้ bearing distance ที่ใกล้เคียงของจริงนะครับ โอเค เสร็จแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะต้อง brief อะไรพวกนี้นะครับไป brief กันแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ พอ brief เสร็จนะครับ เราก็ทำการบอร์ดผู้โดยสารนะครับ บอร์ดผู้โดยสาร ซึ่งจังหวะที่บอร์ดผู้โดยสารเนี่ยพอ ใกล้ใกล้ที่ผู้โดยสารอาจจะเสร็จแล้วนะครับ เราจะ start APU ก่อนนะครับ start APU เพื่อที่จะ มี ระบบไฟแล้วก็ระบบต่างๆ เข้ามาในเครื่องบินนะครับ เพื่อที่เราจะเอาระบบไฟภายนอกออก แล้วก็เป็นระบบที่จะช่วยในการสตาร์ทเครื่องบินด้วยนะครับอันนี้ start APU นะครับ เราก็จะ start จากตัว overhead panel นะครับ โดยการที่กด master switch on นะครับ กด master switch on นะครับ แล้วก็ ก่อน start APU ต้อง confirm กับช่างที่อยู่ข้างล่างนะครับ ground crew ที่อยู่ข้างล่างว่า area clear เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปดูดไปทำอันตรายกับคนข้างล่าง เมื่อเขาเคลียร์ปุ๊บเราก็ กด start ซึ่งการ start APU เนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ 1 นาทีนะครับ พอกด start แล้วเนี่ยที่หน้าจอ lower ECAM เนี่ยนะครับ มันจะ ตึง มันจะมีขึ้นมาตรงนี้แต่มันกลายเป็น APU Auto Shutdown ซะแล้วนะครับตอนนี้ ซึ่งถ้าของจริงเนี่ยจะต้องเรียกตัวรถ external pneumatic มานะครับ จะต้องไปเรียก pneumatic มาแต่เนี้ยเราไม่ได้เรียกมารอเราอาจจะเดี๋ยว ต้อง reset ก่อนนะครับ
โอเคครับตัดละ
โอเค โอเคนะครับ ก็สมมุติว่าเรา start APU เรียบร้อยแล้วนะครับ start APU เรียบร้อยแล้วมาเช็คนะครับ แล้วก็เราเอา external power ตัวนี้ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พอเอา external power ออกนะครับ เราก็จะมาเช็คก่อนว่าเขาเอา air เราก็จะให้เขาตัดไฟตัด air ออกไปเลยนะครับ เราก็เช็คว่าโอเคไม่มี air จากข้างล่างข้างนอกนะครับ มาต่อแล้ว เราก็กดไปที่ APU bleed นะครับ เพื่อเอาลมจากเอาแอร์จากตัว APU เข้ามาจ่ายในห้องโดยสารด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อเตรียมที่จะมาสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมเรียบร้อยนะครับ พร้อมเรียบร้อย เราก็ก่อนเวลา departure ประมาณ 5 นาทีนะครับ เราจะมีการขอ clearance นะครับ ก็คือขอช่องว่างในเส้นทางที่เราจะไปทำการบินเนี่ยนะครับ เพื่อที่ว่าเขาจะได้จองที่ให้เรานะครับ สมมุติว่าเราขอเรียบร้อยแล้ว พอขอเรียบร้อยแล้วเราจะได้ squawk code มานะครับ เราก็จะมาใส่ เข้าไปที่เครื่องบินของเรานะครับหลังจากนั้น เมื่อ purser มาบอกเรานะครับว่าผู้โดยสารเรียบร้อยปิดประตูอะไรเรียบร้อยเอกสารทำเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ เราก็จะขอ push back แล้วทีนี้นะครับโอเค สมมุติว่า เราก็ขอ push back เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับโอเค ขอ push back นะครับ พอขอ push back เขาก็จะให้มาว่าให้หันหัวทางไหนอะไรยังไง เราก็จะบอกข้างล่างว่าเราจะ push back แล้วโอเคสมมติพร้อม push back โอเค clear push back ครับปึ๊บอันนี้ก็เห็นไหมพอในซิมภาพด้านนอกก็จะมีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับอันนี้จะเหมือนเราเข้าซิมที่นักบินเข้าซิมกันจริง ๆ เลยนะครับ เพียงแต่ว่าอันเนี้ยจะไม่มี motion แต่ว่าจะได้ความรู้สึกว่ามีการเคลื่อนไหวด้วยนะครับ สุดยอดเลย nav ADC อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ นี่เป็นของมันเอง Bravo 1 ก็คือface south ไม่ครับเนี่ยถอยตรงๆนี้เลยครับ
ถอยตรงๆเลยครับผม
ครับผม
โอเคงั้นบอกผมที่แอร์แทรก
โอเค <coughs> อาจจะต้องถอยไกลนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตัว Bravo 1 ตรงนี้จะอยู่ ทิ่มเข้ามาข้างในนิดนึง จังหวะที่เรา push back มาเนี่ยนะครับ เราจะประเมินว่าเราจะ start เครื่องทั้ง 2 เครื่องให้เสร็จตอนที่เขา push back เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย ซึ่งจริงๆ เราควรจะ start ก่อนแล้ว สมมุติว่า ผมบอก โอเค area clear นะครับ start engine number 2 นะครับ เราก็ start นะครับ โดยการบิด ignition ตัวสวิตช์เนี่ยมาที่ ignition นะครับ พอบิดมาเราจะต้องมาเช็คที่ FADEC ตัวนี้นะครับว่า FADEC มันขึ้นมาทำงานมีตัวเขียวๆแบบนี้นะครับ แล้วอีกทีนึงนะครับเราก็จะมา เช็คที่หน้าจอ overhead panel ด้วยนะครับว่าเรา APU เรามีแล้วนะครับ มี APU bleed เรียบร้อยเพื่อใช้ในการ start นะครับ ต่อไปเราจะเริ่ม start แล้วนะครับ พอจะ start นะครับ ก็ area clear อะไรเรียบร้อย เราก็ start number 2 ง่ายมากเลยนะครับ เราก็ยกขึ้นมาแล้วก็ ดันไปข้างหน้า มันก็จะมีการ run ของมันขึ้นมานะครับ ขึ้นมาปึ้งปึ้งปึ้งเราก็จะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เรานั่งดูอย่างเดียวนะครับ นั่งมอนิเตอร์อย่างเดียว ถ้ามันมีปัญหาผิดปกติเนี่ยมันจะปิ้งขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเครื่องก็จะทำงานของมันเองนะครับ แล้วก็นั่งดูไปปึ๊บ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 นี่จะเห็นว่าตัวเนี่ยนะครับ bleed มันจะปล่อยเข้ามาแล้วก็ตัว A นี่คือเป็น ignition นะครับ จะมี A กับ B นะครับ ตอนนี้ ignition A ทำงานก็จุด ระเบิดเข้าไปนะครับ ก็พวกนี้มันก็จะมีการ ทำงานนะครับ EGT ก็คือตัวความร้อนข้างในเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับนะ N1 อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะทำงานปกติ โอ้เร็วมาก available แล้วนะครับ ซึ่งของจริงจะนานกว่านี้นิดนึงนะครับ โอเค พอ start 1 เรียบร้อยนะครับ start 2 เรียบร้อย แล้วก็ start number 1 นะครับทำเหมือนกันเลย ก็ดันขึ้นมา อ้าว เกิดอะไรขึ้น โอเค ไม่มีอะไรปกตินะครับ ซึ่งการ start เนี่ยนะครับ เราดันขึ้นมาเราไม่ต้องไป ignition ไม่ต้องกลับมาที่ normal นะครับ เราคาไว้เลยแล้วก็ start 1 ต่อได้เลยนะครับในกระบวนการ start มันก็ทำงานของมันปกติเหมือนเดิมนะครับ เราก็นั่งมอนิเตอร์อย่างเดียว ปึ๊บขึ้นมา เราก็จะรอมันถึงประมาณ 60 เนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะขึ้น avail นะครับเนี่ยเรียบร้อย มันก็ตัดไปเรียบร้อยอันนี้ start complete พอ start complete เสร็จนะครับ เราก็จะมาบิด ignition ตัวนี้นะครับ กลับมาที่ normal ปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาปิด APU bleed นะครับ ปิด Master Switch นะครับ อันนี้คือ procedure ของคนที่ทำการบินนะครับ หรือกัปตัน ส่วน procedure ของFO นะครับ Copilot หรือคนที่ไม่ได้ทำการบินก็จะมา select flap ไปที่ 1 นะครับ ตามที่เราเซตไว้แล้วก็ ground spoiler set arm และหลังจากนั้นเราก็จะมา set trim ตัวนี้นะครับ ตามที่ เราตั้งค่าไว้ซึ่งค่าของเราก็คือจุด8 up จากที่เราคำนวณไว้นะครับ เราก็เซต ให้ได้ จุด8 up ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะติดต่อ ground ข้างล่างบอกว่า start complete นะครับ clear to disconnect สวัสดีครับเขาจะปลดสายปลดอะไรออกไปทุกอย่าง แล้วก็ไปให้สัญญาณเราที่ด้านข้างของเครื่องบินนะครับ เมื่อได้สัญญาณด้านข้างเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำ procedure after start checklist นะครับ ซึ่งก็จะตามขั้นตอนของเขา หลังจากนั้นเราจะขอแท็กซี่นะครับ สมมุติว่าขอแท็กซี่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะย้ายเครื่องบินลำนี้นะครับ ไปตั้งตัวที่บนรันเวย์เลยครับ เราจะเข้าไปในรันเวย์แล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่า เครื่องนี้มันเป็นซิมนะครับ เราไม่ได้มี steer เราก็อาจจะต้องค่อยๆ กระดึบกระดึบไปนะครับ โอเค parking brake release นะครับ ตั้งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มันก็จะมี procedure ในการที่เราจะ เซต เรื่อง before take off checklist นะครับ ก็สมมุติว่า เราทำเรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมที่จะวิ่งขึ้นนะครับ เขาก็ clear for take off เรียบร้อยนะครับ โอเค หน้าจอเราก็จะปรับมาอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ โอเค สมมติว่าพร้อมนะครับ โอเค runway 19 left clear for take off นะครับ เราก็จะเร่งไปที่ นี้นะครับ โอเค take off ฟึบเร่งไปที่ flex นะครับ มันก็ขึ้นว่า โอเค ต้อง TOGA นะครับ Man TOGA SIS runway auto thrust blue เราก็เร่งไปนะครับปื๊ด โอเค พอ 100 knot ก็จะมีคนขาน 100 knot แล้วก็เช็ค พอ V1 นะครับ ก็จะ call V1 เราก็จะปล่อยมือมา rotate แล้วก็ยกดึงเครื่องขึ้นมา ปึ๊บ คนไม่บินเขาจะบอก call positive rate สั่ง gear up โอเค man TOGA nav โอเคก็บินขึ้นไปนะครับปึ๊บเราก็รับบินตาม Flight Director Bar นะครับ มันก็จะง่าย Level climb เราก็ผ่อน thrust มาที่ climb detent นะครับ ปึ้งมันก็จะขึ้น thrust climb climb auto thrust ตอนนี้เราก็ความสูง 2001 นะครับ เราสามารถกด Auto Pilot ได้เลยนะครับ กด Auto Pilot 1 นะครับ ตอนนี้เครื่องก็ทำงาน โอเค S speed แล้วก็สั่ง flap 0 ก็ flap 0 ยกขึ้นมาครับ ยก ดันไปข้างหน้า โอเค ปึ๊บ จะเห็นว่า ตัว indicator มันก็จะค่อยๆ move กลับเข้าไปนะครับ ปึ้งก็อันเนี้ย flap 0 นะครับ เราก็จะเรียก procedure นะครับ เป็น after take off climb checklist นะครับ ก็จะมี procedure ของเขาก็ว่าไปเรื่อยๆตึ๊ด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  ก็เพื่อความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายไปอยู่ที่ เชียงใหม่เลยละกันนะครับ โอเค ก็ตอนนี้เรา direct มะกอกแล้วนะครับ activate approach phase เลย มะกอกต้อง 5,600 นะครับ เราต้องเซตลงไป Open Descent นะครับ แล้วก็ 5,600 Blue นะครับ นี่เราก็ Activate Approach Phase แล้วนะครับ เราเพื่อเตรียมที่จะลงไปนะครับ อันนี้ก็มันอาจจะไม่ได้เป็นขั้นตอนที่เราทำจริง ๆ นะครับ ก็ simulate ให้แล้วกันนะครับ โอเค โอเคครับ ก็วางระดับที่ 5,600 แล้วนะครับ สมมุติว่าจังหวะนี้เขาก็เคลียร์เรียบร้อยนะครับ เคลียร์ ILS approach runway 36 นะครับ report final approach point นะครับ ก็กด approach arm GS นะครับ lock star แล้ว cat T dual ตัว plot 1 plus 2 ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ มัน intercept localizer เรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการลงแล้วนะครับ ล็อกนะครับ จะถึงจุดที่จะต้องลงต่อแล้วนะครับ โอเค ผมก็อาจจะสั่ง flap 1 ก็นี่นะครับ flap 1 นะครับทำเองเลยนะครับ แต่จริงๆจะมีคนทำให้ glide slope star นะครับ เราก็จะ set go altitude ไปที่ 7,000 นะครับ ซึ่งอันนี้จริงๆ เวลาบินเราก็จะมีคน confirm กันนะครับ โอเค GS เวลาที่มีอะไรขึ้นมาเป็นกรอบบนหน้าจอเนี่ย เราจะต้องอ่านตลอดเลยนะครับ คนบินจะเป็นคนอ่านนะครับเขาเรียกว่าเป็นการ call FMA นะครับ 1013 นะครับ ยังใส่ไม่เรียบร้อย โอเค อันนี้เราก็ลง intercept glide slope ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รอลงอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ว่า speed มันไม่ลงเห็นไหมครับ เราจะทำ flap 2ไม่ได้นะครับ เราจะต้องลด speed ลงมานะครับ นี่ ลด speed ลงมาด้วยการใช้ speed brake เข้าช่วยแล้วนะครับ <coughs> เราต้องการ speed ต่ำกว่า 200 นะครับ เพื่อที่จะกาง flap 2นะครับ โอเค โอเคครับ flap 2 โอเค ยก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 
ยกพี่ยกอย่าง ยกแล้วยกแล้ว
โอเคนะครับ คนจะใช้ flap เขาจะพูด speed check ก่อนนะครับ แล้วก็ flap 2 นะครับ โอเค speed ก็ลงมาแล้วนะครับ ใกล้ถึง Final Approach Point แล้วนะครับ โอเค เราก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ได้ไกด์แล้ว เราก็เก็บ flap นะครับ โอเค ต่อไป Landing Gear Down ครับ ดึงลงมา Landing Gear Down พอ Landing Gear Down เสร็จปุ๊บ ตาม procedure เราก็จะมีการดึงตัว Speed Brake ขึ้นมาเป็น arm นะครับ Spoiler Arm นะครับ ตึ้ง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 พวกนี้ก็จะมีการไฟ โอเค พอเกียร์มัน down lock เรียบร้อยจะขึ้น 3 green ตรงนี้นะครับ เป็น 3 อัน อันนี้เรียบร้อยเลยนะครับ โอเค ต่อไปก็ flap 3 โอเค เด่น flap full เรียบร้อยนะครับ ก็ flap full เรียบร้อย ตอนนี้ก็เป็นการรอนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเรียก landing checklist นะครับ landing checklist ก็จะมีเขาจะเอา checklist มาอ่านนะครับ ก็ cabin crew ก็ add ไว้โดยการที่เรา add ไว้ไปแล้วนะครับ auto thrust นะครับ เราก็มาเช็คนะก็จะ call ว่า speed นะครับ auto brake low นะครับ เครื่องมัน <laughs> ทำของมันเองนะครับ อันนี้ ECAM Memo ก็เช็คตรงนี้นะฮะ Landing no blue ไม่มีอะไรก็พร้อมลงนะครับ รันเวย์ก็จะอยู่ด้านหน้าเราเห็นไหมครับ ไฟขาวๆเหลืองๆโน่นนะครับ ตอนนี้ อยู่ใน glide slope เรียบร้อยนะครับ เครื่อง config full เรียบร้อยนะครับ เตรียมลงอย่างเดียวเลยนะครับ เราก็เดี๋ยวผมอาจจะปลดที่สัก 1,000 ฟุตนะกันนะครับ ปลด autopilot แล้วก็ทำการลง แต่ว่า feeling มันอาจจะไม่ได้นิดนึงด้วยท่านั่งแล้วก็มุมมองนะครับช่วง simulator ต้องบอกว่า simulator ที่เป็น fixed base แบบนี้เราอาจจะไม่ได้มาฝึกเรื่องการลงสนาม เราจะมาฝึกเรื่องการความคุ้นเคยกับตัว อุปกรณ์เครื่องวัดต่างๆ แล้วก็เรื่องของการทำ procedure ต่างๆนะครับ โอเค ก็ที่ความสูง ต่ำๆอย่างเงี้ยเราจะต้องเอามือจับที่ทั้ง thrust lever แล้วก็ที่ flight control นะครับเพื่อเตรียมพร้อม จะใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณ 1,000 ฟุต AGL ก็คือ above ground level นะครับ เดี๋ยวผมจะปลด Auto Pilot แล้วก็ทำการ landing นะครับ
1,000.
โอเค Auto Pilot off นะครับ มันก็จะดังแบบนี้นะครับ เสียง Auto Pilot off แล้วก็จะ call Cat 1ก็ บินตาม Flight Director Bar ไปนะครับ มองข้างนอกข้างในประกอบกันนะครับ กรณีที่อากาศดีแบบนี้นะครับ ก็จะมอง cross check กันไป แล้วก็ที่ 1000 เมื่อกี้นี้นะครับ คนที่เป็น PM ก็จะมาเช็คว่าเครื่อง stabilize approach ไหมนะครับ ก็จะ call stabilize เราก็ จะบอกว่า continue นะครับ แล้วก็บินต่อไปนะครับ ลมสงบมากเลยนะครับตอนนี้
500.
โอเค
100 above.
เช็ค พอเครื่องคอน minimum นะครับ
400. Minimum.
โอเค เราก็มองรันเวย์นะครับ แล้วก็ continue นะครับ โอเค
300. 200. 100. 50, 40, 30, 20. Retard.
Retard แล้ว สูงไปมั้งเนี่ย โอ้ยทำไมมันออกข้างกันเนี่ย
5.
โอเค ไม่ค่อยลดเลยนะ โอเค เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ได้ตามผมนะครับ ไปลองทดสอบตัว simulator ตัวนี้นะครับ เรียกว่าตรงนี้ใกล้เคียงกับ simulator ที่นักบินใช้มากๆเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็จะไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ ไม่ได้มีความจำเป็นอยู่แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆบุคคลทั่วไปที่จะมาทดลองใช้นะครับ อนาคตนะครับที่ตรงนี้เนี่ยนะครับจะเปิดให้ใช้งานนะครับ บุคคลทั่วไปเนี่ยเข้ามาทดลองใช้ได้นะครับ ก็กดติดตามช่องผมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาแจ้งข่าวอีกนะครับ ว่าเขาจะเปิดเมื่อไหร่ แล้วก็ระเบียบการใช้งานแบบไหนนะครับ ตรงนี้ อยู่ในกรุงเทพด้วยนะครับ ใกล้ๆเลยแต่ว่า ขออุบไว้ก่อนนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวไว้ให้เจ้าของเขาเปิดเป็นทางการก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงก็อย่าลืมนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะ รับรองว่าเพื่อนๆที่ชอบแนวการบินนะครับ ได้ใช้งานที่นี่แน่นอนนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ